สวัสดีครับ วันนี้ ห่างหายไปนานเนาะว่าไม่มีเวลาเลยแล้วก็พยายามหาเวลานะครับ ที่จะมารีวิวน้ำหอม ตัวหนึ่งที่ น้ำหอมแบรนด์นี้ ลูกค้าของผมมาเป็นเป็นเป็น owner เลยนะ แล้วเขาก็พอดีคุยกันแล้ว เพิ่งรู้ว่าเขาเป็น owner คือคุยกันเรื่องน้ำหอมไปแล้วแล้วก็ผมชอบน้ำหอมอย่างงู้นอย่างนี้ เขาก็ถามว่าโอ้ชอบน้ำหอมเหมือนกันเหรอเออผมมีแบรนด์น้ำหอมอยู่พูดอย่างนี้ผมก็เลย อ๋อ อยากที่จะ test น้ำหอมเขานะครับ แล้วเขา มาเจอ กันครั้ง ครั้ง ต่อไปเขาก็เอาน้ำหอมมา ให้ test เลยนะครับ อันนี้ผมจะ เอ่อรีวิวตัวนี้ก่อน ตัวผู้ชายก่อนแล้วกันเนาะ แบรนด์ Elyon นะครับ Elyon กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่น Himeros น้ำหอมของเขาเนี่ยแบรนด์เนี้ย จะบ่มการันตีนะครับว่าเขาบ่ม สามสิบห้า เดือน แล้วก็ความเข้มข้นเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น extrait นะครับ คือ Elyon ดูไบนะครับ คือไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่าน้ำหอมที่มาจากที่นี่แน่นอนว่า ความทนความฟุ้งนี่คือผมบอกเลยนะสองกลิ่นเนี้ย เต็ม แต่อันเนี้ยจะหนักกว่า โอเค เรามาดูกันเลยนะ ตัวเนี้ยราคาของเขาอ่ะ ขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดี นะครับ ก็คือประมาณ หกพันห้าร้อย หรือประมาณ หกพันเก้าร้อย บาทไทยนะครับ ขนาดเนี่ยจะมีขนาดเดียวนะ ก็คือ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ โอเค ดูกันเลย ผมไม่ พูดขอขอพูดเรื่องเรื่องเรื่องนึงก่อนเลยแล้วก็คือกลิ่นของเขาเนี่ย ตัวเนี้ย คือทนเนี่ย คือถ้าเกิดว่าฉีดที่เส้นผมหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ย ประมาณประมาณ ห้า วัน หก วันก็ยังได้กลิ่นอยู่นะครับ ทนมากๆ แล้วฟุ้งนี่คือแบบใช้สเปรย์เดียวอยู่ คุณอาจจะฉีดไปบนอากาศแล้วก็ เดินผ่านก็ได้ หรือจะแบบฉีดทีนึงที่ข้อมือแล้วแตะ แตะ แล้วก็แตะ แตะแค่นี้คือจบ สเปรย์เดียวนี่คืออยู่นะครับ โอเค กลิ่นของมันเนี่ยจะแบบ smoky อ่า smoky แล้วก็มีแบบ tobacco มี มีอูด มีหนัง ที่แบบดิบที่เข้มที่เท่เลยนะครับ คือ จะบอกยังไงดี คือกลิ่นมัน มันเป็น มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเท่เลย ที่ถ้า ถ้าเกิดว่าคนชอบแนวแบบว่ากลิ่นหนังแบบดิบๆเท่ๆอย่าง Tuscan Leather นะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันมี มันมีอูฐเข้าไปด้วย แล้วกลิ่นก็ อืม จะว่ายังไงดี ผม ผม ผมชอบนะ เพราะว่า กลิ่นอย่างเงี้ยมันเหมาะสำหรับการที่ว่าคุณ คุณไปดินเนอร์ หรือว่าหน้าหนาว หรือว่า กลางคืน หรือไปเที่ยว มัน มัน มันค่อนข้างที่จะแบบเตะจมูกคนได้เลยอะ คือคุณสามารถเข้าไปสู้กับ น้ำหอมในผับได้อะ ไม่ว่าเขาจะฉีดแบบ Dior Sauvage หรือจะฉีดแบบตัวแบบหนักๆ เอ่อ มาคือ ได้กลิ่นแน่นอน แล้วมันเป็นกลิ่นหนังที่เข้มที่แบบดิบที่เท่ ที่ ที่ ให้ความรู้สึกแบบว่า เอ่อ ดึงดูดลึกลับ ดำเข้มประมาณนั้นนะครับ ลุคก็คือต้องแบบประมาณนั้นเลย อาจจะเป็นเนี้ยบใส่ ชุดหนังอะไรอย่างนั้นน่ะ เข้ามาก ความทนบอกไปแล้ว การฟุ้งกระจายสเปรย์เดียวคือทั่วห้องครับ กลิ่นแบบ คุณไปที่ไหนก็คือมันก็ทิ้งกลิ่นอยู่แบบยาวเลยอ่ะ คือกลิ่นแบบ มาคือมานะครับ ผมบอกเลย เหมาะกับใคร ผมว่า ต้องค่อนข้างที่จะ ที่จะ ที่จะโตหน่อย แล้วก็ เอ่อ เหมาะกับ กลางคืน เหมาะกับการไปเที่ยว อย่าง อย่าง อย่างที่บอก เอ่อ ถ้าไปแบบว่า ประชุมหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้อง make sure ว่า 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 ว่าคุณฉีดในปริมาณที่เหมาะสมถึงจะโอเค เพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะครับ คือกลิ่นเนี้ย คือถ้าผมฉีดแล้วใช้ชีวิตประจำวันกับแฟนอะ คนที่อยู่ใกล้บางครั้งเขาก็อาจจะฉุนได้นะที่แบบว่าใกล้ชิดจริงๆอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่แบบ สถานที่เปิดนะผมว่าค่อนข้างโอเคนะ แต่ต้องไม่ใช่แบบอากาศร้อนนะ ซึ่ง ฉีดปุ๊บไปที่ไหน คนรู้เลยว่าคุณมา ถ้าคุณใช้เป็นกลิ่นประจำตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้ กลิ่นนี้ก็ ผมว่ามัน เหมาะกับผู้ชาย มาก ผู้ชายที่เข้มๆได้เลยครับ ถ้าชอบแบบพวก Tuscan Leather นี่แบบ ดิบเลย แต่ถ้าบอกแบบว่าบอกบอกชอบแบบหนังแบบเบาๆอย่างนี้ไม่เหมาะนะ ต้อง ต้องลองก่อนนะ โอเค อีกกลิ่นหนึ่งนะครับ คือกลิ่น Aria อ่า กลิ่นเนี้ย ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี หรือประมาณ แปดพันห้าร้อย หรือประมาณ เก้าพัน นิดๆนะ ของถ้าเป็นเงินบาทไทยนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ กล่องเขาจะเป็นประมาณนี้นะ ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะ อืม แต่ว่ากลิ่นนี่ก็ ค่อนข้างที่จะ complex เลย อ่ะ เปิดมาก็ประมาณนี้ โอเค Aria ขวดสีขาว แล้วก็ในโฆษณาของเขาก็จะแบบอยู่คู่กับเมฆหรือแบบเหมือนอยู่บนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกลิ่นของมันก็ อ่า โอ้ย ผมชอบนะ ชอบมากตัวนี้ คือฟินตั้งแต่เปิดเลยอะ <laughs> เออ พูดยังไงดี แต่กลิ่นเปิดเนี่ย ผมได้กลิ่นมัสด้วยนะ กลิ่นมัสค่อนข้างชัด แล้วก็ floral แล้วก็แบบ เอ่อ เหมือนหวานๆหน่อยอ่ะ มัน มัน มันมีแบบเหมือนดอกไม้ขาว หวานๆ แล้วก็มีมัสผสม มีความ spicy นะครับ แล้วจะบอกว่ากลิ่นดอกไม้ของเขาเนี่ย เป็นกลิ่นดอกไม้ที่ ที่ผมชอบทั้งนั้นเลยนะ มะลิ อ่า คาร์เนชั่น เนโรลี่ นะครับ ซึ่งเป็นโน้ตที่ผมชอบในน้ำหอมหลายๆตัวที่ ที่ผมมีอยู่ กลิ่นมันมีความหวานเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนขนมนิดนึงนะ แต่ว่า อืม มันไม่ ไม่เชิงขนมเลย มัน มันเป็นกลิ่นที่หวาน แล้วก็มีความเป็นดอกไม้ มีความละมุน มี มีความสว่างของกลิ่นเหมาะกับสีขาวที่ อย่างที่เขาสื่อออกมาเลยครับ แล้วก็ ถามว่าเหมาะกับใคร ผมว่ามันเหมาะกับผู้หญิง ค่อนข้างผู้หญิงมากกว่านะ แต่ผู้ชายใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ มันไม่ ไม่ได้ออกแบบ เชิงผู้หญิงไปเลยนะ เป็นยูนิเซ็ก แต่ว่าให้ความรู้สึกที่ ที่ค่อนข้างสุภาพ สุภาพกว่า โปร่งกว่าตัวนี้ ตัวนี้คือ ทะมึนมาเลย เข้มลึก อันนี้โปร่งสุภาพกว่า แล้วก็ อ่า กลิ่นค่อนข้างที่จะเรียบหรู ผมว่าสองกลิ่นนี้คนมัน มันทักได้ทั้งสองกลิ่นเลย คือความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะ มัน มัน มันชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ ความทน ถ้า ถ้าจะบอกเรื่องความทน ถ้าเทียบกับน้ำหอมแบบ ทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือ สิบ สิบ เลย แต่ถ้ามาเทียบกับ ตัวนี้ ผมว่าความทนตัวนี้จะน้อยกว่า ให้ เก้าจุดห้า ถ้าตัวนี้ สิบ นะ ความฟุ้งกระจายก็น้อยกว่า ประมาณ เก้าจุดห้า เหมือนกันครับ ซึ่งมัน มันได้กลิ่นนะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นชัดตลอดนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ย ไอตัวขวดดำอะ โน้ตกลิ่นมันค่อนข้างที่จะแบบ ทำลายล้างเลยนะ ผมบอกงี้เลย อ่า โอเค ตัวสีขาวเนี่ย Aria เนี่ย อ่า กลิ่น กลิ่นเหมาะกับ คนที่ เป็นวัย วัย วัย วัยรุ่นผู้หญิงได้ ผมว่าไม่ได้ดูแก่หรือว่าอะไรเลย หรือเป็นวัยทำงานเลยก็ยังได้นะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ ใช้คุ้มอ่ะ ผมว่ามันมันทั้งทนทั้งฟุ้งทั้งมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งมันไม่ไม่ กลิ่นมันไม่ซ้ำใครเลยนะครับ กลิ่นมันไม่ได้ออกแนวซ้ำเหมือนหรือคล้ายกับน้ำหอมตัวไหนเลย แล้วก็ ความทนดีความฟุ้งดี สิ่งเดียวที่ผม ที่ผมคิดว่าคนไทยน่าจะกังวลที่สุดก็คือ มันไม่เหมาะกับอากาศร้อนอย่างแรก แล้วก็ กลิ่นค่อนข้างที่จะ ฟุ้ง ฉะนั้น การฉีดอาจต้องระวังนิดนึง แล้วก็ต้องหาจุดที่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 มันเหมาะกับชีวิตประจำวันของคุณว่า ปริมาณไหน ตรงไหนบ้างที่ไม่ทำให้คนอื่นอึดอัดด้วย แล้วก็ คุณสามารถ enjoy ไปกับมันด้วยได้เนี่ยก็นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ผมก็ขอรีวิวไว้เท่านี้แล้วกันเนาะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างลงมาถามได้นะครับสำหรับแบรนด์นี้ แบรนด์นี้ก็ผมก็โชคดีที่ได้มีโอกาสลองนะ เพราะว่าคุยกับลูกค้าอยู่ดีๆ <laughs> ลูกค้าก็เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมก็โชคดีมากที่ได้ลองตัวนี้นะครับ ผมว่าก็ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่คนไทยยังยังยังแทบไม่มีใครได้ลองเลยนะ ผมบอกว่าผมเป็นคนแรกๆเลย แล้วตอนที่เขาเขาเอามาให้ผม test เนี่ย เขาบอกว่าแฟนผมมาเป็นคนไทยคนไทยคนแรกที่ได้กลิ่นนี้ อืม แล้วก็รู้สึกว่าจะมี อีกตัวหนึ่งที่เขาทำมาเป็นกลิ่นแนวสดชื่น ซึ่งยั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 งไม่ออกนะครับ ยังยังยังอยู่ในกระบวนการผลิตอยู่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ